โอ้โห นี่คือหมากทุยนะครับ ซึ่งเป็นตำรับของหลวงปู่เอี่ยม หลวงปู่รอดนะครับ เดี๋ยววันนี้เราพาไปชมถึงวัดเลยนะครับ ตามผมมาครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เป็นอีกวันนะครับที่ผมจะพาเพื่อนๆเดินทางด้วยรถโดยสารนะครับ วันนี้เริ่มต้นการเดินทางตรงนี้นะครับนี่ ผมจะรอรถเมล์สาย 84 นะครับ อยู่ระหว่างถนนเจริญนคร 12 นะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็เป็นเจริญนคร 9 นะครับ ก็ไม่ไกลจากไอคอนสยามนะครับ ห้างดังนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเดินทางก็มาตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ รอรถเมล์สาย 84 นะครับ ผมก็รอรถเมล์สาย 84 อยู่ฝั่งของวัดสุวรรณนะครับ นี่ครับรอไม่นานก็ขึ้นมาแล้วนะครับ รถเมล์สาย 84 เดินทางไปด้วยกันนะครับ นี่ครับทุกคนผมลงจากรถเมล์แล้วนะครับ นี่จุดสังเกตเลยนะครับ ตรงข้ามก็จะเป็นมหาลัยสยามนะครับ นี่ตรงนี้นะครับป้ายรถเมล์ลงตรงนี้เลยเนี่ยมหาวิทยาลัยสยามนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปวัดทางนี้นะครับนี่ เข้าตรงนี้เลยนะครับ ตรงซอยเพชรเกษม 27 นะทุกคนนี่ เอาทางนี้เลย เพชรเกษม 27 หลังจากลงสาย 84 แล้วนะครับ เพื่อนๆก็เดินทะลุซอยนี้เลยนะครับ นี่ครับเดินมาเราก็จะมาทะลุวัดอ่างแก้วนะครับ เราก็เดินลัดไปทะลุออกไปวัดโคนอนนะครับ นี่จะผ่านวัดอ่างแก้วก่อนก๋วยเตี๋ยวตรงนี้อร่อยนะครับ ใครจะแวะกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวก่อนก็ได้นะครับ ที่วัดอ่างแก้วนะครับ นี่ครับเดินทะลุวัดอ่างแก้วมานะครับ วัดโคนอนก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ทุกคนนี่อยู่เทิดไทย 59 นะครับ วัดโคนอน จากปากซอยเข้าไปวัดโคนอนก็จะประมาณ100 เมตรนะครับ ก็จะมีวินมอเตอร์ไซค์นะครับ เพื่อนๆไม่อยากเดิน ก็นั่งวินไปก็ได้นะครับ นี่ครับถึงแล้วนะครับ วัดโคนอนนะ นี่ครับทางวัดก็กำลังสร้างเรือนไทยวัดโคนอน เดี๋ยวเราเข้าไปกราบหลวงปู่รอด ก็หลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่ครับหลวงปู่รอดนะครับ หลวงปู่เอี่ยมนะครับ ท่านเคยเป็นอดีตเจ้าวาดวัดโคนอน ในสมัยรัชกาลที่5นะครับ หลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่หลวงปู่รอดนะครับ ก่อนที่จะย้ายไปที่วัดหนังนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ แล้วก็หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับ หลวงพ่อสายหยุด อดีตเจ้าวาดวัดโคนอนนะครับ ทางวัดกำลังสร้างเรือนไทยนะครับ สวยมากนะครับ นี่ครับพระพุทธมหาบารมีไพรีพินาศนะครับ นี่ครับวัตถุมงคลก็มีหลวงปู่รอดขนาด 3 นิ้วนะครับ 1,499 มีหลวงปู่เอี่ยมขนาด 5 นิ้วนะครับ มี 2,499 นะครับ ก็จะมีเจ้าภาพหล่อพระสร้างเรือนไทยนะครับ เป็นพระศิวลีนะครับ มีขนาด 9 นิ้วนะครับ 18,999 อ๋อ นี่ได้ทั้งชุดเลยนะครับ ถ้าเป็นเจ้าภาพนะครับ ได้กำไลด้วยนะครับ แล้วก็พระศิวลีนะครับ ก็จะมีหมากทุยนะครับ หมากทุยขนาดใหญ่ 1,500 นะครับ นี่เป็นวัตถุมงคลใหม่ๆนะครับ เป็นหมากทุยนะครับ ตำรับหลวงปู่เอี่ยมแล้วก็หลวงปู่รอดนะครับ หมากทุยขนาดเล็ก 599 นะครับ ถ้าขนาดใหญ่นี่ 1,500 นะครับ ขนาดกลาง 999 นะครับ แล้วก็มีพระศิวลีเนื้อทองแดง 199 นะครับ มีพระศิวลีเนื้ออัปปาก้าก็ 299 นะครับ แล้วก็พระศิวลีเนื้อนวะก็ 299 นะ แล้วก็มีพระศิวลีเนื้อรุ้ง 199 พระศิวลีเนื้อทองทิพย์ก็ 199 นะครับ ก็มีส่วนเนื้อเงินนี่ 599 นะครับ มีกำไลเนื้ออัปปาก้าและก็หมากทุยด้วยก็ 1,999 นะครับ มีกำไลเนื้อทองทิพย์ก็ 999 นะครับนี่กำไลเนื้อนวะพร้อมหมากทุยนะครับก็ 2,999 นี่คือวัตถุมงคลใหม่ๆนะครับ นี่หมากทุยนี่สวยมากนะครับ ตำรับหลวงปู่เอี่ยมเลยนะครับ ส่วนวัตถุมงคลอื่นๆ ก็จะมีพระปิดตา 499 นะครับ แล้วก็มีหลวงปู่เอี่ยมปู่รอดนะครับ 899 นะครับ เหรียญทองแดงฝาบาท 599 นะครับนี่มีพระศิวลีเนื้อเกสรเนื้อว่านนี่ก็ 299 นะครับ แล้วก็มีพระพุทธเนื้อเกสรนี่ 99 นะครับ แล้วก็มีพระพุทธเนื้อว่าน 199 นะครับ แล้วก็มีหลวงปู่เอี่ยมหลวงปู่รอดนะครับ เป็นพระผงนะครับ 399 นะครับ พระปิดตา เนื้อเกสรปิดเงินลูกอมนะครับ 299 นะครับ นี่ปิดตานี้ก็สวยนะครับ นี่ครับ ครุฑลงยาตะกั่วจานมือ1,700นะครับ แล้วก็พระปิดตาเนื้อว่าน 299 นะครับ พระปิดตาเนื้อเกสรลูกอม 199 นะครับ แล้วก็มีพระปิดตาเกสรปิดทองลูกอม 399 นะครับ พระปิดตาเกสรปิดเงินลูกอม 299 นะครับ แล้วก็มีพระพุทธมหาบารมีไพรีพินาศนะครับ 1 นิ้ว 999 นะครับ ขนาดตั้งหน้ารถนะครับ นี่ครับ เป็นหลวงปู่รอดนะครับ ลงยานี่ก็ 599 นะครับ หลวงปู่รอดปู่เอี่ยมนะครับ แล้วก็มีแบบ ธรรมดานะครับ 399 เป็นชุดนะครับ ชุดเหรียญเงินจำนวน 20 ชุดนะครับ 5,999 นะครับ แล้วก็ชุดใหญ่ 6,999 นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่รอดปู่เอี่ยมนะครับ ก็มีราคาตั้งแต่ 599 แล้วก็ ขนาด 399 นะครับ มีตะกรุด มวลสารจานมือมีเพียง 89 ดอกนะครับ 999 นะครับ นี่ล็อกเก็ตนี่ก็สวยนะครับ เป็น ล็อกเก็ตหลวงปู่เอี่ยมหลวงปู่รอดนะครับ ล็อกเก็ตก็มีราคาตั้งแต่ 249 บาทนะครับ แล้วก็ 199 นะครับ นี่ก็คือวัตถุมงคลที่วัดโคนอนนะครับ มีทั้งหลวงปู่เอี่ยมปู่รอดนะครับ ก็มีพระปิดตา มีหมากทุยนะครับ หมากทุย ที่เป็นตำรับ ของ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ
นี่คืออะไรอะพี่
นี่ครับ
ไม้เท้าเหรอ
เหรียญหลวงปู่รอดลงยา 599 นะครับ หลวงปู่เอี่ยมทองทิพย์ 499 แล้วก็ เหรียญทองทิพย์หน้าหยกหลวงปู่เอี่ยม 599 นะครับ แล้วก็มีเหรียญทองแดง ยกหน้าทองทิพย์ 499 หลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่ครับก็มีเนื้อทองทิพย์390 เนื้อทองแดงก็ 499 เหรียญทองแดง 399 นะครับ เสมาเนื้อนวะก็ 1,199 นะครับ มีเหรียญทองแดงยกหน้าปากก้า 599 หลวงปู่เอี่ยมนะครับ ที่นี่ก็เป็นเหรียญหลวงปู่รอดแล้วก็หลวงปู่เอี่ยมนะครับ ซึ่งก็สวยมากนะครับ ก็จะมีเหรียญทองแดงเป็นเหรียญเสมานะครับ 299 เหรียญลุ้ง 299 นะครับ เหรียญผิวรุ้งหลวงปู่เอี่ยมนี่ก็ 799 นะครับ เหรียญลายธงชาตินี่ก็หลวงปู่เอี่ยมก็ 499 นะครับ แล้วก็มีเสือณอสมิง 499 นะครับ แล้วก็มีพระปิดตาไม้มงคลลูกอม 499 นะครับ ใครจะมาร่วมบุญร่วมสร้างเรือนไทยวัดโคนอนก็มากันได้นะครับ ทางวัดก็กำลังก่อสร้างนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครจะตามผมมาก็มาได้นะครับนั่งรถเมล์สาย 84 นะครับ หรือจะนั่งรถไฟฟ้ามาลงที่สถานีบางหว้านะครับ แล้วก็เดินมาหน่อยนึงก็ไม่ไกลนะครับสำหรับวัดโคนอนนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ